โอเคฮะ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะ ตอนนี้อยู่กับผมอาริฟีเหมือนเดิมกับการที่จะมาอธิบายเรื่อง Fantasy League แบบสั้นๆให้ก่อนแล้วกันนะฮะ เผื่อใครที่อยากจะเล่นเนาะ เพราะว่ามันใกล้จะเริ่มแล้วนะฮะ วันที่สามนี้ฮะ เพราะว่า ถ้าไปช้ากว่านี้คะแนนน่าจะ น้อยลงกว่าเดิมหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่าสำหรับทางด้าน Fantasy League นี้น่าจะไม่มี ไอเทมอะไรให้เป็นรางวัลนะเพราะว่าหนึ่งเลยนะฮะ เราสามารถปรับ เรทของแต้มนั้นๆได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่น่านะไม่น่าจะแบบคัดกันแบบทั่วโลกแล้วก็แจกของเหมือน ที ไอ สามนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ หนึ่งเลยคือมันไม่มีอะไร ตอบแทนนะผมคิดว่างั้นนะฮะก็อาจจะเป็น ส่วนเสริมครับสำหรับคนที่ซื้อตั๋วมาแล้วนะฮะว่างๆก็มาเล่นสนุกกับเพื่อนๆที่ซื้อตั๋วเช่นเดียวกันนะฮะในรายการ Dream League นั่นเองราคาก็ เก้าจุดเก้าเก้า ที่เคยแนะนำไปแล้วนะครับในรายการตัวโอตัวลือเนาะโอเคเรามาดูนี้นิดหนึ่งครับสำหรับทางด้านของ Fantasy League นี้เป็นยังไงนะฮะก็คล้ายๆกับ ที ไอ สาม เลยใครที่ซื้อก็น่าจะคุ้นเคยกันดีนะคือเลือก ผู้เล่นนะฮะเข้ามาอยู่ในทีมของเราแล้วก็จะนับคะแนนตามที่ผู้เล่นคนนั้นที่เราเลือกได้เล่นทั้งทั้ง จนจบรายการเลยนะฮะแล้วก็มารวมอีกทีว่าใครได้ที่หนึ่งที่สองที่สามยังไงนะ carry ใครดีสุดนะ support ใครดีสุดประมาณนี้ฮะแล้วก็มารวมทั้งทีมที่เราเลือกว่าเป็นเท่าไหร่นะฮะตอนนั้น ที ไอ สาม เนี่ยจะแบ่งเป็นเอ่อเรทเอาไว้แล้วก็ให้ของกลับมาเป็นกล่องเนาะเอามาเปิดนะฮะรู้สึกว่าตอนนั้นน่าจะเป็นของ Immortal ไหมจำไม่ได้แล้วนะฮะโอเคเราวกกลับมาที่ Fantasy League นะฮะ Fantasy League เนี่ยอย่างแรกเลยนะฮะถ้าคุณอยากจะเล่นนะครับต้องซื้อตัวนี้ก่อนนะ ASUS อาร์ โอ จี Dream League ซีซั่นที่หนึ่งนะฮะพอซื้อมาแล้วเนี่ยก็จะมีเตือนอยู่ที่ จดหมายมุมขวาบนนะฮะจะบอกว่านี่ สามารถที่จะ สร้าง Fantasy League ได้แล้วนะฮะสำหรับตัวนี้เนี่ยถ้าคุณไม่ได้เปิดใช้ก็ ไม่สามารถสร้างได้นะฮะแล้วก็สามารถเรียกเดียวได้ปกตินะสำหรับตัวฮะจะสามารถที่จะเล่น Fantasy League นี้ได้ก็ต่อเมื่อคุณได้เปิดใช้ตัวนี้เท่านั้นฮะเปิดใช้ยังไงครับเปิดใช้ปุ๊บมันจะมีขีดแถบทัวร์อยู่นะในเกมนะฮะอ่ะยกตัวอย่างนิดนึงนะ อ่ะมันจะขึ้นแถบตรงนี้ นะ ช้าจุงโอเคอ่ะนี่ฮะมันจะขึ้นแถบตรงนี้อ่ะนี่มีแบบนี้ปุ๊บจบเลยนะฮะ Dream League Lock นะฮะ ASUS อาร์ โอ จี Dream League ซีซั่นที่หนึ่งเนาะโอเคกลับมาที่หน้าเว็บต่ออีกนิดหนึ่งนะฮะพอขึ้นแบบนี้แล้วเนี่ยเราได้แล้วใช่ไหมฮะเราก็จะเข้ามาที่ในส่วนของ Community หรือภาษาไทยก็เป็นชุมชนนะฮะแล้วก็จะมีด้านล่างตรงนี้ฮะแถบข้างล่างนะฮะเป็นแฟนตาซีอยู่นะมี Create มี Join อยู่นะฮะว่าเฮ้ยสร้างจะเข้าอะไรยังไงซึ่งตอนนี้ผมสร้างไปแล้วก็จะไม่มีหน้าต่างนี้ขึ้นมาสำหรับเพื่อนที่ยังไม่ได้สร้างนะฮะก็สามารถตั้งชื่อได้เลยอ่านะตรงนี้ก็มีเลือกแค่อันเดียวครับนะฮะเป็น Dream League อันเดียวนะฮะแต่ตรงชื่อตรงนี้นะสามารถที่จะเขียนได้เลยเอ๊ะเห็นเมาส์หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะฮะ มันจะมีช่องเนี่ยฮะ นะ ช่องที่เขียนเขาเขียนว่า Dream League Secret Agent นะฮะ อันนี้แหละนะเราสามารถตั้งเป็นชื่ออะไรก็ได้ครับนะชื่อตั้งเป็นชื่อเราก็ได้นะฮะส่วนข้างล่างนะฮะจะเป็นลีกที่เพื่อนเขาได้สร้างเขาสร้างเอาไว้นะฮะแล้วก็น่าจะเป็นลีกที่ยังไม่เต็มเนาะเราสามารถที่จะจอยได้ฮะโดยที่ไม่ได้มี password อะไรเลยนะฮะจอยได้เลยนะโอเคนะเรามา ข้ามกันต่อนิดนึงนะฮะ สำหรับทางด้านของสมมติว่าเพื่อนสร้างเอ่อ Fantasy League มาแล้วแล้วชวนเรานะฮะชวนเราเข้าไปร่วมลีกด้วยก็จะมีคำเตือนข้างบนเช่นเดียวกันนะฮะนี่ฮะถูกเชิญให้เข้าร่วมใน Worst Fantasy League Ever นะฮะก็สามารถที่จะเข้าไปจอยได้นะฮะพอเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะมีให้ตั้งชื่อของเรานะฮะแล้วก็เป็นในส่วนของรูปนะซึ่งจะเป็นไฟล์ พี เอ็น จี นะฮะก็หากันไปแล้วแต่จะต้องการแล้วกันนะฮะนี่นะ นี่ฮะพอจอยฮะมันจะมีให้เราเลือกรูปอยู่เซตโลโก้นะแล้วก็ตามนี้เลยฮะเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นชื่ออย่างที่ผมบอกไว้ก่อนหน้านี้ฮะนี่เขาตั้งเป็นเอ่ออะไรเนี่ย non cluck cyborg นะฮะโอเคประมาณนี้นะแล้วก็กด create team ครับกด create team ไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะเข้ามาในนี้นะอันนี้อันนี้เป็นที่เราสร้างเองนะฮะอ่านี่ฮะที่เขาสร้างเป็น League Secret Agents นะคือลีกของเขาเองทุกคนสามารถสร้างได้คนละหนึ่งลีกนะฮะ Fantasy League แล้วก็รู้สึกว่าจะจอยของเพื่อนได้แบบไม่จำกัดเลยนะนะฮะรู้สึกว่าจะไม่จำกัดแต่ว่าสร้างได้คนละหนึ่งเท่านั้นนะฮะโอเคพอสร้างเสร็จมันก็จะอยู่ในลีกตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวว่าดูดูไปเรื่อยๆแล้วก่อนแล้วกันเนาะนะแล้วก็จะมีสี่แถบด้านบนครับมี standing มี match up มี message แล้วก็ transaction นะฮะ match up นี่ก็จะเป็นในส่วนของเอ่อวันนั้นมีอะไรบ้างอะไรยังไงนะฮะ sitting นี่ก็จะไป นี่ให้ดูนิดนึงอ่ะนี่มาพูดถึง message ต่อ message คือเราพิมพ์ message อะไรก็ได้ครับจะนัดนู่นนี่นั่นเพราะว่าเวลาเราสร้างเอ่อ Fantasy League นะฮะจะต้องนัดกันนะสมมุติมีหกคนนะฮะรวมตัวเราเองก็ต้องนัดกันว่าเฮ้ยจะเริ่ม draft เมื่อไหร่นะฮะต้องต้องหาเวลาที่ทั้งทั้งหกคนรวมกันนะฮะพร้อมกันด้วยนะเพราะว่าเพราะว่ามันจะ เอ่อเลือกผู้เล่นด้วยกันนะฮะ อ่านี่ก็เป็น transaction ไม่มีอะไรเนาะนี่ก็เป็นการชวนเพื่อนนะฮะ invite นะฮะสำหรับใครที่ ซื้อตั๋วก็จะมีรายชื่อขึ้นแต่ใครที่ยังไม่ได้ซื้อก็จะไม่มีนะฮะส่วนนี้ก็จะเป็น sitting อ่าให้ดูนี้นิดหนึ่ง ไอ ดี ก็จะเป็นเอ่อ Fantasy League ไอ ดี ของเรานะฮะส่วน Draft Time นี่สำคัญมากนะฮะคือจะกำหนดว่าเฮ้ยจะเริ่ม draft เมื่อไหร่นะฮะนี่ก็จะ edit ได้เนาะสำหรับใครที่บั๊กเรื่องเวลาไม่ได้นะฮะก็กดวันไปก่อนแล้วกดโอเคแล้วค่อย edit วันเวลามาอีกครั้งหนึ่งเนาะส่วนอันนี้เป็น จังหวะ draft นะฮะว่าเฮ้ยจะให้คนละเท่าไหร่หกสิบวินี่ก็โอเคฮะได้เวลาคิดอยู่พอสมควรเลยนะแล้วก็อันนี้เป็นจำนวนจำนวนคนที่สามารถที่จะอยู่ในลีกของเราได้นะฮะหกคนก็สนุกดีนะแล้วก็นี่ก็จะปรับอะไรไม่ได้แล้วนะฮะส่วนตรงนี้นะรู้สึกว่าจะปรับ ตำแหน่งได้นะฮะว่าจะเอาเป็น core นี่ก็เหมือนกับ solo solo นะฮะเอนี่ก็ออกแนวโซโล่เหมือนกันเล่นกลางแล้วมั้งนะ support นะฮะแล้วก็เป็นสำรองอีกสามคนนะส่วนตรงนี้สกอร์อ่าเป็นการคิดสกอร์นี่เราสามารถปรับ rate ได้นะฮะหรือจะเป็น default แบบนี้ก็ได้นะฮะ เนาะอ่ะ นี่ฮะอ่าพูดถึงเมื่อกี้นี่ฮะเวลาเราคลิกที่ edit ตรงนี้ฮะ นะก็จะเป็นการนัดเวลาครับผมนี่นะฮะแล้วก็นัดวันเวลาได้นะฮะต้องบอกว่าสามารถนัดได้ในอีกห้านาทีข้างหน้านะฮะสมมติว่าตอนนี้ สิบโมงเช้านะฮะเราสามารถที่จะตั้งได้แค่ สิบโมงห้านาทีไม่สามารถตั้งได้ณเดี๋ยวนั้นเลย นะฮะก็ นี่พอตั้งเสร็จปุ๊บก็จะมีเตือนครับว่าเฮ้ย จะเริ่ม draft ในวันนี้ตอนเวลาเท่านี้นะอ่านะฮะนอกจากจะเตือนแล้วเนี่ยก็ยังมีขึ้นบอกนะครับว่าเฮ้ย draft เนี่ยจะ ภายในอีกกี่วันนะนี่ก็ในภาพนี้ก็จะเขียนบอกว่าอีกหนึ่งวันเก้าชั่วโมงยี่สิบห้านาทีนะฮะเราก็ต้องมารอก่อนสักประมาณเอ่อรู้สึกว่าสักสักเจ็ดหกสักหกเจ็ดนาทีนะก่อนที่มันจะเริ่ม draft ครับเราจะได้เราจะได้จอยไปได้นะฮะ โอเคมีอะไรอีกไหมตรงนี้น่าจะ นี่ฮะตรงนี้มีปรับปรับตำแหน่งได้นะครับว่าคุณจะเอานี่ไปเป็นอะไรดีนะสล็อตที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยเอาตำแหน่งอะไรดีก็ปรับกันได้นะฮะ เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ลีกไหนต้องดูอันนี้ดีๆด้วยนะ อืม โอเคเราไปดูในเกมกันนิดนึงฮะ สำหรับในเกมครับอยู่ที่หมวดชุมชนนี่ผมเป็นภาษาไทยนะฮะภาษาปากีสก็เป็น community นะ communication หรือว่าอะไรสักอย่างนะฮะ อืมเดี๋ยวดูแป๊บนึงสิ เออ community ถูกแล้วนะฮะโอเค ตอนนี้นี่ผมสร้างไปแล้วลีกหนึ่งซึ่งจัด draft ไปแล้วเรียบร้อยแล้วด้วยนะฮะมีพี่เมอร์เมดแล้วก็มีพีชเบอรี่นะฮะเมื่อตอนเย็นที่จริงก็ไปอัดใน TGPL แล้วแต่ว่า มีคนถามมาเยอะนะก็เลยทำมาให้ก่อนละกันนะก่อนที่จะได้เห็นคลิปเต็มๆของ TGPL นะฮะอ่ะตรงนี้นี่สามารถเราเลือกได้นะฮะลีกที่เราเคยเข้าร่วมนะนี่ผมไปร่วมของคุณกินจังด้วยนะคุณกินจังนี่แบ่งได้อ่ารับแค่สี่ สี่คนเท่านั้นนะฮะอันนี้ก็จะเป็นของใครก็ไม่รู้เหมือนกันรับหกคนนะฮะ แล้วก็นี่เป็นของดอสเซียของผมเองนะฮะซึ่ง draft กันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วก็นี่เป็นของ TGPL นะครับนี่ฮะเวลาเขาตั้ง draft แล้วเนี่ยมันจะขึ้นย้อนหลังอยู่เห็นไหมฮะนี่อีกหนึ่งวันเก้าชั่วโมงครับก่อนที่จะเริ่ม draft นะฮะ อืม โอเคเดี๋ยวเราไปดูนี้นิดหนึ่งนะฮะ ของที่ผม draft มาแล้วนะฮะก็จะมี standing นะฮะจะบอกว่าเฮ้ยชนะมาเท่าไหร่แล้วนะฮะ match up อยู่ตรงนี้นี่ฮะ week ที่หนึ่งนะถ้าเรา มีไม่ครบหกคนมันก็จะมีชนะบายประมาณนี้แหละฮะนะฮะก็กลายเป็นว่า week หนึ่งเนี่ยทั้งสามคนนะสบายนะไม่ต้องแข่งกับใครนะฮะส่วน week ที่สองเริ่มจะมีคู่ต่อสู้แล้วนะฮะก็จะรวมคะแนนเป็น week week ไปนะฮะแล้วก็ถ้าเราคะแนนดีกว่าเราก็จะได้นี่ฮะ standing มา win หนึ่งนะฮะแล้วก็ loss lose ศูนย์ไปเพราะว่าเราไม่ได้แพ้ประมาณนี้ฮะนะ อืมนี่ก็ week สาม สี่ไปจนถึง week เก้านะฮะเพราะว่าแข่งกันเก้า week นะฮะ message ตรงนี้ก็จะเขียนไว้ได้นะฮะว่าเฮ้ยเราจะมานัดนู่นนี่นั่นหรือว่าจะมาพูดถกคุยอะไรกันสักสักอย่างสองอย่าง transaction ที่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีหนึ่งนะฮะอืม คงจะเป็นผลแล้วมั้งนะว่าคะแนนเท่าไหร่มั้งไม่แน่ใจเหมือนกันครับผมอันนี้เป็น setting ซึ่งผมแก้ไข draft ไม่ได้แล้วเพราะว่าเรา draft ไปแล้วนะฮะส่วนคะแนนก็แก้ไขไม่ได้แก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนะสำหรับ setting หลังจาก draft มาแล้วนะฮะเรามาดู player เรานิดหนึ่งนะฮะ รายชื่อคนในทีมของผมเองอ่านี่ก็เป็นทีมที่ผม draft มานะฮะตอนตอนเย็นที่อยู่กันสามคนนะผมก็ draft ไซเลนมาอาดิซี่มามีซิงซิงนะฮะมีปั๊ปปี้มีแอคเก้แล้วก็มีสำรองอยู่สามคนนะฮะนี่ก็จะเป็น week หนึ่งฮะ ก็ต้องดูว่าเราจะไปเจอกับอะไรยังไงแล้วก็สามารถ swap ได้นะฮะ ส่วน swap นี่ จะล็อกด้วยนะฮะไม่ใช่ว่าเฮ้ยก่อนแข่งเราสามารถไป swap ได้ไม่ใช่นะรู้สึกว่าจะตอนเที่ยงคืนหรือเปล่าไอ้นี่มันหกโมงเช้าแฮะนะคือเที่ยงคืนอ่าเที่ยงคืนเที่ยงคืนบ้านเขาแต่หกโมงเช้าบ้านเรานะเราสามารถปรับได้แค่นั้นนะนี่ฮะจะบอกอยู่ว่าพรุ่งนี้เนี่ยคุณสามารถปรับได้แค่ถึงหกโมงเช้านะถ้าจะ swap ใครนะฮะต้องคิดให้ดีๆนะฮะนี่สามารถ swap นู่นนี่นั่นได้ตามตำแหน่งนะฮะอืม กด cancel ไปก็ได้เนาะโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะรู้สึกว่าจะดูของคนอื่นไม่ได้เนาะ อืมดูไม่ได้ดูไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้นะฮะ แต่ตอนตอนเลือกตอน draft เนี่ยมันจะดูของคนอื่นได้เหมือนกันนะฮะผมบอกภาพไม่ออกแฮะต้องรอ draft ใหม่อีกรอบหนึ่งฮะ นะก็ประมาณนี้นะฮะ อ่ะ นี่ก็จะเป็นอันอื่นแล้ว ส่วนในทั้งหมดเนี่ยในทัวร์นาเมนต์นี้มีอยู่สิบสองทีมนะครับแบ่งเป็น สี่ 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 เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถจะหยิบผู้เล่นได้แค่เท่านี้ฮะได้แค่สิบสองเท่านี้ฮะไม่มีลายเคลไม่มีทางฝั่งจีนไม่มีทางฝั่งเกาหลีนะจะมีทางฝั่งยุโรปหมดเลยนี่ฮะสิบสองทีมที่ลงในรายการนี้ฮะ Alliance Empire Rockies Fnatic Virtus Pro Navi อ่ะนะมี Cloud ไนน์ มี อี จี นะฮะมีอะไรอีก เอ็ม วาย เอ็ม มี Sigma อ่ามีทีม Dog นะฮะก็เลือกได้ประมาณนี้ส่วนคะแนนนี่ผมไม่แน่ใจว่าเขาคัดยังยังไงเหมือนกันก็ไม่รู้ฮะแต่ไม่เกี่ยวนะนะน่าจะไปนับใหม่ในในในทัวร์นั้นเลยนะฮะไม่เกี่ยวกัน นะนี่สามารถหาชื่อได้นะฮะว่าเราจะจะดูชื่อใครดีนะฮะแล้วก็จะบอกว่าเฮ้ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาเล่นเป็นยังไงนะฮะแต่ผมไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงนะฮะอันนี้นะฮะ อืม ไม่รู้ว่าคิดก่อนหน้านี้ หรือคิดของเอ่อทั้งหมดเลยก่อนหน้านี้ หรือว่าคิดเป็นของ Dream League ปีที่แล้วนะไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเวลาเอาจับมาเข้าลีกของเราใหม่เนี่ย ก็น่าจะคิดคะแนนใหม่หมดทุกอันเลยฮะหมดทุกอย่างเลยนะ นี่ฮะเริ่มน่าจะเริ่มคิดคะแนนใหม่เลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาเราสร้างลีกเราก็ต้องดูด้วยว่า วันนั้นเนี่ย ทีมที่เราเลือกนี่แข่งหรือเปล่าด้วย <laughs> ถ้าไม่แข่งมันก็ไม่มีแต้มถูกไหมเราก็จะไปแพ้คนอื่นซะเปล่าๆแต่ว่าถ้าเป็น bye แบบนี้ก็ต้องบอกว่าสบาย ไม่ต้องคิดมากอะไรนี่ฮะ match up คืออาทิตย์แรก week หนึ่งนี่คือเรา bye อยู่แล้วฮะ แล้วเราก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากเท่าไหร่แต่ว่าพอ week สอง week สามที่เราต้องเจอกันสักคนเนี่ยต้องคิดแหละนะว่าเราต้องปรับอะไรนะฮะส่วน เล่นแล้วได้อะไร นะฮะ ต้องบอกว่าไม่น่าจะมีรางวัลอะไรครับผมสำหรับแฟนตาซีอันนี้นะฮะแล้วก็ น่าจะเป็นเอ่อเล่นกันขำๆมากกว่ากับคนที่มีนะกับคนที่มีตั๋วนี้ด้วยนะฮะ แค่นั้นเองไม่น่าจะมีอะไรนะฮะนี่ถูกเชิญอะไรไหมน่าจะ อ่ะไม่ได้ถูกเชิญอะไรนะฮะ นี่เป็นของเก่าแล้วนะเวลาเข้าร่วมก็มีบอกด้วยนะครับว่าเข้าร่วมลีกของของเรานะฮะ อืม นี่นี่ฮะการถ่ายสดลีกนี่ฮะตอน draft ไปผม draft ไปตอน ห้าโมงห้าสิบนะฮะตอนเย็นที่ผ่านมานี่เองนะฮะ เอ๊ะน่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้ง นี่สำหรับใครที่สงสัยก็อ่านใน เว็บนี้ก่อนเลยนะฮะในส่วนของ On Gamer นะฮะนี่ อันนี้นะฮะ On Gamer Article นี้ฮะเป็น Analysis Content Analysis ของล่าสุดเลยเกี่ยวกับ Fantasy League นะฮะ เนาะน่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้งใครสงสัยก็สามารถที่จะ โพสต์ถามได้ที่ YouTube ด้านล่างได้เลยคอมเมนต์มาแล้วกันนะถ้าตอบได้ก็จะตอบแล้วกันนะครับส่วนใครที่สงสัยมากนะฮะ ลองเนาะลองดูก่อนตอนแรกผมก็ไม่มีอะไรเลยเหมือนกันเขามีข้อมูลในในเว็บนี่แหละฮะนะฮะแล้วก็มาลองของจริงกันแล้วก็เอ้ยเออน่าสนใจดีส่วนการ draft นะฮะก็จะออกแนว ability draft นะที่จะเรียงกันไปหนึ่ง สาม สี่ ห้า หกนะรอบสองก็เป็นหก หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งอ่าสลับกันไปแบบนี้กันไปมาเหมือน ability draft เลยนะฮะแล้วก็เลือกคนกันไปเนาะถามว่าสนุกตรงไหน สนุกตรงที่เราได้ แข่งกันกับเพื่อนของเราอะนะสร้างทีมเราเฮ้ยเราว่าเราว่าในทัวร์นี้ทีมนี้ของเราเจ๋งกว่าอ่านะเพื่อนก็อ่านเฮ้ยอาจจะสมมุติอ่ะเดนดี้นะตรงกลางใช่ไหมแต่เพื่อนคิดอีกแบบนึงก็เฮ้ยไม่ใช่หรอกนะอาจจะเป็น เอ่อใครดีฮันนี่เก่งกว่าอ่านะก็มาชิงกันนะฮะแล้วก็มาดูที่คะแนนเนาะก็ผมคิดว่าสนุกก็อยู่แค่ตรงนี้นะฮะส่วนของรางวัลไม่มีมั้งไม่น่าจะมีนะฮะแต่ว่าจะมีของรางวัลอยู่แล้วใครที่ซื้อเอ่อตั๋วมานะก็จะแบ่งเป็น เขาเรียกว่าเป็นระดับระดับอยู่แล้วนะฮะซื้อครบเท่านั้นนะฮะทางด้านของผู้จัดทัวร์นาเมนต์ก็จะแจกชนิดนี้มานะฮะก็จะมีรายละเอียดในเว็บไซต์อยู่แล้วโอเควันนี้อยากทำคลิปสั้นๆนะฮะแล้วเดี๋ยวยังไงภาพแบบเต็มๆตั้งแต่แรกฮะก็น่าจะต้องรอ TGPL ตอนวันจันทร์มั้ง นะตอนนี้ก็แค่นี้ละกันนะฮะเดี๋ยวไปดูในส่วนของถ่ายทอดสดของคุณแพนดี้กันต่อนะจ๊ะโอเคสวัสดีครับผม